และตามที่ได้สัญญากับน้องๆไว้ในครั้งที่แล้วนะครับ ช่วงเวลานักอ่านวันนี้ก็ได้หยิบหนังสือเล่มนี้ครับที่มีชื่อว่ามิตรภาพต่างสายพันธุ์ครับ อาจารย์ครับ มิตรภาพต่างสายพันธุ์นี้ผู้เขียนเป็นใครครับ
ผู้เขียนคือหม่อมหลวงปริญญากรวรวรรณนะคะค่ะเขาเป็นช่างภาพ
อ้าวเป็นช่างภาพแล้วทำไมถึงมาเขียนหนังสือครับ
ค่ะ ช่างภาพอยากเขียนค่ะ
ช่างภาพอยากเขียน
ช่างภาพอยากเขียนเขียนเรื่องราวที่ตัวเองเข้าไปทำงานในป่า
ครับ
นะคะด้วยความเป็นช่างภาพก็เก็บภาพแล้วก็เข้าไปคลุกคลีอยู่ในป่าซึ่งคำว่ามิตรภาพต่างสายพันธุ์คือก็ต้องไปพบกับคนที่อยู่ในในป่าด้วยเหมือนกันก็คือพวกกะเหรี่ยง
ครับ คนชนเผ่า
ค่ะชนเผ่านะคะกะเหรี่ยงปากยอฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเขาสะท้อนมาว่าครั้งแรกๆเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเข้ากันได้สักเท่าไหร่นักก็คือไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรือสัตว์ป่าแต่อยู่ไปอยู่ไปในที่สุดก็เข้าใจกันได้นะคะอันนี้คือคอนเซปต์ว่าเข้าไปอยู่ในป่าแล้วมีความแตกต่างกันในเรื่องของสายพันธุ์จึงเกิดมิตรภาพต่างสายพันธุ์ค่ะ
อ่า ครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผู้เขียนเนี่ยเขาต้องการที่จะบอกอ่าอะไรให้กับผู้อ่านครับแก่นสำคัญของหนังสือเล่มนี้เลย
อืมคือจริงๆแล้วถ้าเราเห็นในส่วนของการเขียนสารคดีเรื่องนี้นะคะเขาทำตามแรงบันดาลใจของเขาเขาอยากจะเป็นช่างภาพแล้วก็เข้าไปผจญภัยในป่านะคะแล้วก็เข้าไปเห็นในส่วนของระบบนิเวศเห็นความเป็นอยู่ในส่วนของสัตว์ป่าแล้วก็ผู้คนฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาสะท้อนเรื่องของการทำงานของเขาด้วยความเป็นส่วนตัวของเขาที่เข้าไปเผชิญที่เข้าไปใช้ชีวิตเล่าเรื่องราวของชีวิตการทำงานการพบเห็นเหมือนกับการบันทึกสิ่งที่เขาอยากทำและได้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตในเรื่องของการทำงานและในเรื่องของการอยู่ร่วมกับคนและจริงๆเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจของคนหนุ่มสาว
ครับ
ที่ที่กำลังมีมีพละกำลัง
อืม
ในการทำอะไรก็อย่าเดี๋ยว
อ่า
ให้ทำเลย
กำลังมีไฟด้วยบางคนอาจจะแบบไฟหมดแต่พอได้อ่านหนังสือเล่มนี้
ใช่ ค่ะ
ก็อาจจะอยากให้ทำในสิ่งตัวเองต่อ
อยากทำอะไรที่ตัวเองคิดเอาไว้แล้วให้ทำให้ทำเดี๋ยวนั้นให้ทำทันทีค่ะ
ครับ อืม ในหนังสือเล่มนี้เห็นบอกว่าน่าจะไปสัมผัสอยู่ในอุทยานแห่งชาติห้วยขาแข้ง
ห้วยขาแข้งใช่ค่ะ
นะครับซึ่งก็เป็นมรดกโลกไปเรียบร้อย
ใช่ค่ะคงจะสัมผัสธรรมชาติอย่างเขาเรียกว่าอะไรอย่างดูดดื่มลึกซึ้ง
ครับ
ถึงได้ถ่ายทอดมาเป็นหนังสือเล่มนี้ค่ะ
ครับก็ต้องถามอีกเช่นเคยครับว่าทำไมอาจารย์ถึงเลือกหนังสือเล่มนี้ให้เป็นหนังสืออ่านนอกเวลาที่เด็กๆควรจะอ่านครับ
ค่ะ อืม ก็อย่างที่บอกว่าเข้าเกณฑ์นะคะเข้าเกณฑ์
เข้าเกณฑ์
คือเข้าเกณฑ์ในเรื่องของการใช้ภาษานะคะ คุณค่าของเรื่องที่เด็กจะได้รับนะคะ ผู้อ่านจะได้รับ ในเรื่องของความเหมาะสม เรื่องของการกระตุ้นแรงบันดาลใจกระตุ้นความคิด
ครับ
แล้วก็ไม่ขัดต่อศีลธรรมนะคะ เป็นสิ่งที่เด็กวัยรุ่น น่าจะทำได้ค่ะ
ครับอย่างที่อาจารย์พูดจริงๆแล้วผมเชื่อว่าน่าจะเหมาะกับทุกวัยนะเพราะว่าทุกวัยก็มีความฝันในวัยของตัวเองคือถ้าอ่านแล้วอาจจะได้แรงบันดาลใจในในสิ่งที่ตัวเองอยากทำไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้องบอกอาจารย์ตรงๆว่าพอได้อ่านไปคร่าวๆเนี่ยนอกจากที่เราจะได้รู้เรื่องหรือว่าตามการผจญภัยของของผู้เขียนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้มันจะไปได้อีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือเรื่องของการรักธรรมชาติเนื่องจากว่าพอไปเห็นว่าความสมบูรณ์ธรรมชาติในอดีตกับสิ่งที่มันเป็นปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกว่านี่ไม่ได้ไปเองนะแต่ก็หวงแหน
ใช่ค่ะ
เป็นลักษณะนั้น
อยากจะอนุรักษ์ป่าไว้
ครับ
นะคะ เป็นสมบัติของโลกนะคะ
อ่า
ค่ะ
อันนี้ก็เลยคิดว่าน้องๆทุกคนที่ชอบอะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาติหรือจะไม่ชอบก็ตามเนี่ยคือถ้าได้อ่านแล้วเนี่ย ผมเชื่อนะว่าสายปัจจุบันเนี่ยคือเด็กๆชอบผจญภัยชอบอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยากจะไปทดลองได้ด้วยตัวเอง ลองดูครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีโอกาสได้ไปทำเหมือนที่ผู้เขียนได้ได้ทำแบบนี้บ้างก็อาจจะได้ค้นพบความจริงอีกด้านหนึ่งอีกมุมมองหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่ามิตรภาพต่างสายพันธุ์พี่เอการันตีครับจากที่พี่เอได้อ่านแล้วเป็นหนังสือที่นอกจากจะให้เรื่องของความสุขในการผจญภัยในเรื่องของความรักในธรรมชาติแล้วนะครับก็ยังมีความน่าสนใจในเรื่องของแรงบันดาลใจต่างๆซึ่งอาจจะใช้ได้กับแรงบันดาลใจที่น้องๆมีอยู่ในเรื่องอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกับเราสองคนได้ใหม่ในครั้งหน้าว่าจะมีหนังสือเล่มไหนที่น่าสนใจมาให้น้องๆอ่านกันอีกครับ